ตำนานของช่างตีเหล็กตอนที่ 1431 ให้เสียงพากย์ไทยโดยมนุษย์ มีงานกองเป็นภูเขาสำหรับกิจ ชายหนุ่มนั้นไม่รู้มาก่อนเลยว่าซาริเอลจะอาละวาดในยามที่อยู่ในนรก จึงได้เรียงลำดับความสำคัญผิดพลาดไป เลยลงไปกวาดล้างนรกโดยที่ไม่ได้มีการเตรียมตัวที่ดีพอ เฮ้ย นานกว่า2 สัปดาห์แล้วที่ตัวเขาติดแงกอยู่ในโรงตีเหล็กกริดพับแผนผลิตดาบกระดูกสันหลังเอาไว้ชั่วคราว เขามุ่งเน้นไปที่การสะสางงานระยะสั้นให้เรียบร้อยก่อน ชายหนุ่มผลิตสิ่งของตามใบสั่งของสมาชิกกิลด์จึงนั้นก็เป็นการสร้างหรือว่าแก้ไขไอเทมให้กับผู้ส่งสาร ทั้งหมดก็เพื่อชดเชยจุดแข็งและจุดอ่อนของบรรดาผู้ส่งสารที่เผยออกมาให้เห็นเมื่ออยู่ในนรก ดาบกระดูกหลัง อาวุธชนิดนี้ไม่มีทางสร้างเสร็จภายใน 2-3 วันแน่ เนื่องจากวัสดุหลักเป็นกระดูก กระบวนการจึงต้องทำอย่างระมัดระวังมากที่สุด โลหะต้องผ่านการหลอมด้วยความร้อนหลายครั้งเพื่อเพิ่มความแข็งและทนทาน จากนั้นก็หลอมใหม่อีกครั้งไปพร้อมๆกับใช้เทคนิคการอบคืนตัว และใช้เวลาอีกนับพันนับหมื่นรอบ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากมากเมื่อวัสดุหลักเป็นกระดูก โดยธรรมชาติเมื่อมันโดนความร้อน กระดูกจะถูกเผาแทนที่จะละลาย สิ่งนั้นเป็นสาเหตุให้การหลอมกระดูกไปพร้อมๆกับการอบคืนตัวนั้น แทบจะไม่มีโอกาสสำเร็จได้ เว้นแต่จะมีเทคนิคการตีเหล็กระดับช่างฝีมือเลเวลสูงสุด เฮ้ยดูเหมือนกับน่าจะเสร็จเกือบหมดแล้วนะ ชายหนุ่มทำงานหนักมาตลอดครึ่งเดือนเต็ม งานจ้างงานของสมาชิกกิลด์เสร็จสมบูรณ์ และไอเทมของผู้ส่งสารก็ถูกดูแลให้อยู่ในสภาพดีเยี่ยม แต่ว่าขณะที่กริดกำลังเริ่มสร้างดาบกระดูกหลัง ชายหนุ่มพลันฉุกคิดถึงบางสิ่ง เขาจำไม่ได้ว่าตนสร้างไอเทมให้จิสึกะไปในตอนไหน กริดที่ตื่นตัวรีบตรวจสอบรายงานการจ้างของสมาชิกทุกคน แต่กลับไม่พบงานจ้างของจิสึกะ เธอไม่ได้จ้างเราเพราะลำบากใจที่จะเจอหน้างั้นเหรอ จิสึกะปฏิเสธคลาสผู้สืบทอดโพเวีย และเดินบนเส้นทางนักธนูของตัวเอง ในเวลาถัดมา เธอเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ผิดไปจากความคาดหมายของผู้คน ไม่มีใครคาดคิดว่าจิสึกะจะได้รับเหรียญทองในงานแข่งสาธิตฝ่ายนานาชาติประจำปี ศพของอริยสอน <laughs> ไม่ใช่ศพเขาแปลมาว่าศพทุกคน สอนอริยสอนนั้นไม่มีวันหมด แถมยังมีทักษะซุ่มยิงอีกหลากหลายรูปแบบที่ยากจะรับมือได้ จึงไม่มีผู้เล่นแถวหน้าคนไหนสามารถตอบสนองต่อการยิงของเธอได้ทัน และลงเอยด้วย จิสึกะกลับมาพร้อมกับรางวัลเหรียญทองและเก็บเอาไว้ในคลังสัมภาระของกิว แต่ทว่าเธอกลับไม่ได้จ้างให้กริดสร้างบางสิ่งจากของรางวัลดังกล่าว เห็นได้ชัดว่าหญิงสาว เธอพยายามหลีกเลี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกันกับกริด ชายหนุ่มเริ่มกระวนกระวาย เขาเป็นกังวลว่าจะสูญเสียเธอไปในฐานะพวกพ้องคนสำคัญ ถ้าจิสึกะหายไป เราก็คง จิสึกะคือหนึ่งในจุดกำเนิดของกริด หากว่าปราศจากความเชื่อใจและแรงสนับสนุนจากจิสึกะพร้อมทั้งกิลเซดากากริดก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากทุกวันนี้ไปอย่างสิ้นเชิง เขาคงจะกลายเป็นแอคนัทคนที่สอง สาเหตุที่กริดเกลียดชังแอคนัทเป็นเพราะชายหนุ่มมองเห็นแนวโน้มที่ตนจะกลายเป็นแบบเดียวกันกับแอคนัทหากปราศจากพวกพ้อง ต้องใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดและทุกข์ระทมกริดพลันหดหู่เมื่อคิดว่าจิสึกะมีโอกาสจะจากไป เพียงจินตนาการถึงความรู้สึกการสูญเสียปลอมๆแผ่นหลังของตัวเขาพลันเย็นวาบอย่างน่าขนลุก ก่อนอื่นเราต้องสร้างไอเทมใหม่ให้เธอ สำหรับปัจจุบัน อุปกรณ์สวมใส่ของจิสึกะคล้ายคลึงกับเฟกเกอร์ในหลายชิ้น ชายหนุ่มศึกษา วิเคราะห์ และปรับปรุงกางเกงของครูเกอร์ที่เคยมอบให้กับเฟกเกอร์เมื่อนานมาแล้ว หลังจากนั้นก็สร้างมันให้เป็นเซตเกราะผ้าของกริด อันที่จริงเซตเกราะผ้าของกริดคือกางเกงครูเกอร์รุ่นอัปเกรดที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม ไอเทมที่มีคุณสมบัติสูง มันเกิดขึ้นได้ก็เป็นเพราะใช้วัสดุที่ถูกเสริมแกร่ง ส่งผลให้เงื่อนไขการสวมใส่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ซึ่งแน่นอน เทคนิคการตัดเย็บของกริดยังห่างไกลจากปลายนิ้วเท้าของครูเกอร์อยู่หลายขุม แต่ว่านั่นอาจเป็นเรื่องในอดีต ด้วยผลของหนังสือที่ชำรุดของดันทเลียน ทักษะการตัดเย็บของกริดจึงถูกยกระดับให้เป็นขั้นสูงเลเวล 8 ใช้เวลาอีกราว 1-2 ปี คงจะสามารถพัฒนาไปถึงขั้นสูงเลเวล 10 ได้ ของรางวัลภารกิจจะได้รับเมื่อทักษะตัดเย็บกลายเป็นขั้นสูงเลเวล 10 นั่นก็คือเลเวลตัวละคร 6 เลเวล รวมไปถึงการเปิดใช้งานทักษะเทคนิคการตัดเย็บระดับช่างฝีมือ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการหลอมรวมระหว่างเทคนิคการตีเหล็กและเทคนิคการตัดเย็บ หากเมื่อนำมาพิจารณาว่าเทคนิคการตีเหล็กของกริดสามารถพัฒนาจากระดับตำนานไปเป็นเทวตำนานได้ด้วยทักษะดึงศักยภาพซ่อนเร้น ในทำนองเดียวกัน เทคนิคการตัดเย็บของกริดที่มีเพียงระดับช่างฝีมือ สิ่งนั้นมันก็สามารถก้าวข้ามไปเป็นระดับตำนานได้ไม่ได้ต่างกัน ด้วยทักษะปัจจุบันของเรายังพอจะอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ของจิสึกะได้อยู่ โดยเฉพาะอาวุธที่สามารถช่วยให้ใช้ชีวิตสะดวกสบายได้ขึ้น คันศรฟินิกซ์แดงล้าสมัยไปแล้ว จริงอยู่มันอาจเป็นอาวุธเกรดมิด ส่งผลให้ทุกคุณสมบัติพื้นฐานอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สามารถที่จะเรียกได้อย่างไม่อายปากว่าเป็นอาวุธที่ใช้ได้จนวันตาย แต่ว่าค่าพลังโจมตีของมันนั้นต่ำเกินไป นี่คือการประเมินของกริด แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือกริดเชื่อว่าฝีมือปัจจุบันของตนสามารถผลิตธนูที่ดีกว่าคันศรฟินิกซ์แดงออกมาได้ สำหรับยุคปัจจุบัน คันศรฟินิกซ์แดงรุ่นถัดไปรุ่นต้นตำรับ ไม่ใช่ไอเทมที่ทรงพลังจนถึงขนาดว่าจัดเป็นไอเทมที่โกงอีกแล้ว และคันศรฟินิกซ์แดงของเราคือรุ่นที่พัฒนาจากของเดิม แต่ดูเหมือนกับว่าไอเทมชิ้นนี้จะมาถึงทางตันแล้ว ในหัวใจกริดเต็มไปด้วยสูตรการผลิตมากมาย สมาชิกโอเวอร์เกียร์ที่กระจายตัวออกไปทำงานทั่วทวีปยังคงรวบรวมสูตรการผลิตใหม่ๆอย่างต่อเนื่องและส่งกลับมาให้กริด ปัจจุบันชายหนุ่มมีสูตรการผลิตธนูทั้งหมด 192 แบบ จากความรู้และประสบการณ์อันโชกโชน ไม่ใช่เรื่องยากที่จะสร้างธนูที่ดีกว่าคันศรฟินิกซ์แดง หากว่าลำพังพลังของกริดยังไม่พอละก็ เขาก็ยังมีอีกหลายวิธีในการร้องขอความช่วยเหลือจากระบบของทักษะออกแบบไอเทม สำหรับพวกพ้องคนสำคัญอย่างจิสึกะที่ได้ครอบครองคลาสเกต legendary การยอมลงทุนใช้ทักษะออกแบบไอเทมไม่ถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์ นอกจากนั้นแล้ว อาวุธที่เรียกว่าธนูยังสามารถใช้งานได้หลากหลาย ถ้าเราผลิตธนูชั้นเลิศสำเร็จ คนที่ได้รับประโยชน์จะไม่ใช่แค่จินสึกะเท่านั้น เมอร์เซเดสเองก็สามารถใช้งานธนูได้เก่งกาจ ถ้าอย่างนั้นเกี่ยวกับธาตุของธนูละกฤษตัดสินใจจะไม่ใส่ธาตุให้กับธนูใหม่ จึงอยู่คุณสมบัติที่ช่วยส่งเสริมธาตุไฟนั้นเข้าได้ดีกับคันศรฟินิกซ์แดงมาก แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าตัวคันศร คืออาวุธที่ได้รับผลประโยชน์จากธาตุค่อนข้างน้อย คันศรคืออุปกรณ์ยิงลูกศร ดังนั้นธาตุที่สามารถถูกบรรจุจึงอยู่ในลูกศรแทน นั่นจึงเป็นการดีกว่าในแง่ของความหลากหลาย หากจะผลิตให้คันศรออกมาไม่มีธาตุ ยิ่งเมื่อพิจารณาจากทรัพยากรใหม่ของอริยศรที่มีชื่อว่าศรปราบมาร ประสิทธิภาพของศรปราบมารจะลดลงอย่างมาก เมื่อถูกนำมาใช้คู่กันกับคันศรฟินิกซ์แดง เนื่องด้วยการถูกปราณไฟเข้าข่ม กริดนั้นไม่แน่ใจว่าจิสึกะจะสังเกตเห็นหรือยัง แต่ว่าการใช้คันศรแบบไร้ธาตุจะดีกว่าการใช้คันศรฟินิกซ์แดง เมื่อยิงด้วยลูกศรพิษหรือว่าศรปราบมาร วัสดุที่ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพของทุกธาตุ มิทริลกับโอริชันคัม ทั้งมิทริลและโอริชันคัมต่างก็เป็นโลหะที่ยอดเยี่ยม แต่มันก็ยังไม่พอที่จะเป็นวัสดุสำหรับสร้างอาวุธเกรดมิดกริดนั้นตัดสินใจว่าตนควรจะลงทุนในอะดาเมนเทียมมากกว่า อะดาเมนเทียม โลหะจากแอสการ์ด รวบรวมข้อดีของแร่ธาตุทั้งหมดบนผืนเอกภพเอาไว้ จริงอยู่ระดับของมันค่อนข้างจะต่ำเมื่อนำไปเทียบกับศิลาศักดิ์สิทธิ์ที่เฮกเซเทียได้สร้างขึ้นมา แต่ปัจจุบันเฮกเซเทียถูกขังอยู่ในคุกนิรันดร์แทบจะไม่มีหนทางให้กริดได้รวบรวมศิลาศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่ากริดจะกำลังครุ่นคิด แต่ก็ไม่ได้หยุด ชายหนุ่มปรับความร้อนแรงของเตาของไฟในเตาพร้อมๆกับเปลี่ยนทำให้โครงกระดูกของโอโบรามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นกริดหยิบวัสดุออกมาในเวลาที่เหมาะสม จากนั้นก็พยายามใช้ค้อนทุบลงไปบนข้อต่อ ในด้านของสามัญสำนึก การถลุงและการเสริมแกร่งให้กับกระดูกอาจฟังดูเหมือนกับเป็นไปไม่ได้ แต่ที่นี่คือซาทิสฟาย สถานที่ซึ่งมีสามัญสำนึกต่ำกว่าปกติเล็กน้อย นอกจากนั้นยังได้รับความช่วยเหลือจากเทคนิคระดับเทวตำนาน ติ้ง ค่าความชำนาญของท่านเพิ่มขึ้น1หน่วย ฮะ ยิ่งเลเวลของทักษะสูงขึ้น ยิ่งค่าสถานะโดยรวมสูงขึ้น ค่าสถานะที่ได้รับจากการผลิตก็จะยิ่งลด มันเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการปั๊มค่าสถานะของผู้เล่นสายผลิต สำหรับกิจที่เริ่มรู้สึกว่าโบนัสค่าสถานะจากทักษะตัดเย็บค่อยๆลดน้อยลงไปทุกที การเพิ่มขึ้นของค่าความชำนาญเพียงแค่1หน่วยนั้น จึงนับว่าสำคัญเป็นอย่างมาก การหลอมข้อต่อกระดูกถูกจำแนกให้เป็นงานที่ยาก ระบบถึงได้ปลดล็อกข้อห้ามในการได้รับโบนัสงั้นเหรอ ติดผ่านขั้นตอนการหลอมข้อต่อกระดูกอย่างราบรื่น แถมยังเป็นคุณภาพที่สูงกว่าเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว คล้ายๆกับการหยุดพักงานยากๆเป็นเวลานาน สิ่งนั้นจะช่วยให้ประสาทสัมผัสและความรู้สึกเฉียบคมยิ่งขึ้น ทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลย กิจพิจารณาจากความยากในการผลิตของดาบกระดูกหลัง ดาบเล่มนี้จะต้องมีเกรดสูงกว่า Legendary แน่นอน ส่งผลให้กริดไม่ต้องสิ้นเปลืองทักษะอัปเกรดไอเทมที่จะช่วยเพิ่มเกรดของไอเทม1ระดับ แต่ไม่เกิน Legendary ขณะกริดมีลางสังหรณ์ว่าผลลัพธ์จะออกมาราบรื่น พิกซอสแวะมาเยี่ยมโรงตีเหล็ก กริดที่อยู่ในอารมณ์สดใสตั้งใจฟังเรื่องราวของคูเซฮาและราชินีเยือกแข็งอย่างมีสมาธิ จากนั้นชายหนุ่มอาแขนรับคำขอของอีกฝ่ายทันที แล้วก็ตัดฉากทุกคน ติ้งผู้เล่นชิปโอนสิทธิ์การเป็นเจ้าของหัวใจราชินีเยือกแข็งมาให้ท่าน ฉันจะดูแลให้เองกริดขอบคุณมาก ถ้ามันอยู่ในมือนาย ฉันก็สบายใจ ข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายลุล่วงไปด้วยดี หัวใจราชินีเยือกแข็ง คุณสมบัติอาจจะแปลกประหลาดไปสักหน่อย แต่มันก็เป็นไอเทมที่มีมูลค่าสูงอย่างไม่ต้องสงสัย แถมยังไม่มีวันที่จะบุบสลายด้วย หากเปลี่ยนสิ่งนี้เป็นโอสถ เกรดของมันจะต้องอยู่ในระดับ legendary อย่างไม่ต้องสงสัย จึงเป็นเรื่องปกติที่มันจะไม่บุบสลาย คงจะดูตลกไม่น้อย หากว่าดื่มโอสถไม่สำเร็จเพียงเพราะว่าขวดแตกไปคามือ เนื้อหาหลักของสัญญาฉบับนี้นั่นก็คือกริดจะเก็บหัวใจเอาไว้จนกว่าคูเซฮาจะค้นพบกับวิธีการทำลาย มีเงื่อนไขแถมมาด้วยอีกเล็กน้อย ข้อแรก คูเซฮาต้องยอมรับงานจ้างสร้าง skin จากสมาชิกกิลด์โอเวอร์เกียร์ทุกๆคนอย่างไม่มีเงื่อนไข ข้อที่ 2 ถ้ากริดทำหัวใจราชินีเยือกแข็งสูญหาย คูเซฮาไม่สามารถเอาผิดกับกริดได้ แต่กริดต้องนำวิดีโอย้อนหลังของเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจสูญหายมาเปิดต่อหน้าคูเซฮา ข้อที่ 3 หากกริดค้นพบวิธีใช้หัวใจราชินีเยือกแข็งอย่างเหมาะสมและไม่ผิดศีลธรรม คูเซฮาจะต้องขายมันให้กริดแน่นอนว่าจะต้องเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อด้วย สัญญาเหล่านี้เอื้อประโยชน์ให้กับกริดอย่างมากจนดูไม่ยุติธรรม แต่คูเซฮาก็ไม่ได้ถือสาอะไร เป็นเพราะหัวใจของราชินีเยือกแข็งนั้นไม่ได้ต่างอะไรไปกับระเบิดเวลา คูเซฮาเป็นคนที่ยื่นระเบิดให้กริดอันตรายที่คูเซฮาเคยเผชิญในอดีตจะเบนเป้าหากริดทั้งหมด แทนที่จะเรียกร้องสิ่งตอบแทนราคาแพงๆ กริดกลับขอในสิ่งที่คูเซฮาสามารถทำได้ง่ายๆ อย่างการสร้าง skin แถมยังไม่ใช่ใช้งานฟรี มีการตกลงกันเอาไว้แล้วว่าสมาชิกโอเวอร์เกียร์นั้นจะต้องเป็นฝ่ายออกค่าใช้จ่ายสำหรับวัสดุทั้งหมดในการผลิตขึ้นมา ส่วนเรื่องที่กริดมีโอกาสทำให้หัวใจสูญหาย คูเซฮามองว่าถ้าระดับกริดยังไม่สามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ เก็บไว้กับตัวเอง <laughs> ก็คงจะไม่ดีกว่ากันสักเท่าไหร่หรอก ทำได้แค่ทำใจ แล้วก็ยอมรับถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมาจริงๆ ดังคำกล่าวของพิกซอสที่ได้พูด กริดไม่ได้ไร้เทียมทาน สำหรับเงื่อนไขข้อสุดท้ายที่ระบุว่าหากกริดพบวิธีในการใช้งานหัวใจราชินีเยือกแข็งอย่างเหมาะสมและไม่ผิดศีลธรรม คูเซฮาจะต้องขายให้กริด นี่ก็นับว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีเหมือนกัน จะไม่ให้คูเซฮายินดีได้ยังไง ก็ในเมื่อมันสามารถขจัดปัญหาพร้อมๆกับได้รับเงินก้อนโต เฮ้ คูเซฮา นายไม่ต่างจากตอนอยู่บนเวทีเลยนะ การที่คูเซฮาสามารถรักษาจุดสูงสุดได้นานกว่า 20 ปี สิ่งนี้ไม่ใช่ผลจากรูปลักษณ์ที่สง่างามและความสามารถเพียงแค่อย่างเดียว แต่มันยังเป็นเพราะความดีที่ชายคนนี้คืนให้กับสังคมอีกด้วย ในหลายครั้งที่กฤษอ่านบทความหรือบทสัมภาษณ์ของคูเซฮา เขาพบว่าชายคนนี้มีจิตใจที่ซื่อตรงอย่างมาก และดูเหมือนกับว่าจะไม่ผิดไปจากที่คิดเอาไว้ หากกฤษอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคูเซฮา เขาก็คงจะส่งระเบิดกลับแล้วก็ตำหนิองค์ชายของเฮิร์บนิวตันแทน นอกจากนั้นยังจะต้องฟ้องร้องเรียกค่าชดเชยอย่างสมน้ำสมเนื้อ ไม่สิ บางทีอาจจะนำไปต่อรองกับคนอื่นที่ต้องการไอเทมคำสาปนี้ ในทางกลับกันเมื่อหัวใจราชินีเยือกแข็งตกเป็นของคูเซฮาแล้ว เขานั้นพยายามรับผิดชอบจนถึงที่สุด ชายคนนี้มีจิตใจที่ซื่อตรง สามารถเอาชนะความโลภ หันหลังให้กับความร่ำรวยที่จะเกิดจากการนำหัวใจไปขาย กฤษเชื่ออย่างสนิทใจว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้ซาทิสฟายรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานจวบจนปัจจุบัน ก็เป็นเพราะมีคนดีๆเหล่านี้คอยผลักดันอยู่เบื้องหลัง ขอชื่นชม จากก้นบึ้งหัวใจ กฤษกล่าวความในใจด้วยรอยยิ้ม ใบหูของคูเซฮาพลันแดงระเรื่อ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริง อ๋อ น่าจะเป็นเสียงครูเซฮาทุกคน ครูเซฮาก็ได้ตอบกลับมา ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริง ฉันคงจะยอมแพ้ได้ทันที ที่กัดฟันอดทนมาจนถึงตอนนี้ ก็เพราะโลกนี้คือซาทิสฟาย มันไม่มีอะไรให้น่าชื่นชมเลยสักนิด ฉันละอายใจนะ ไม่ว่าจะในโลกซาทิสฟายหรือว่าความเป็นจริง ถ้าหากนายยังถูกคุกคามไม่เลิก ได้โปรดติดต่อหาพวกเราด้วย หากิลโอเวอร์เกียร์ในฐานะผู้นำสูงสุดขององค์กรแถวหน้าของโลก กริดมีความทรนงตนสูง ย่อมต้องเป็นเช่นนั้น ในเมื่อสมาชิกหลายคนของโอเวอร์เกียร์มีบทบาทและเป็นบุคคลสำคัญในหลากหลายสาขาของโลกความเป็นจริง แล้วจะไม่ให้กริดภูมิใจในตัวเอง และองค์กรของเขาได้ยังไง คูเซฮาที่กำลังยืนมองหน้ากริดพบความกังวลเล็กๆภายในใจตนขณะที่ พบว่าความกังวลภายในใจของตนค่อยๆถูกชะล้างออกไปแค่คำพูดยังทำให้ฉันเกิดไว้วางใจได้ขนาดนี้ในอนาคต ฉันจะพยายามช่วยเหลือกิลโอเวอร์เกียร์ตามแบบฉบับของตัวเองก็แล้วกัน คูเซฮาจากไปพร้อมกับคำพูดทิ้งท้ายที่ทรงพลัง พิจารณาจากการที่ทั้งพิกซอสและลอเอลต่างก็รีบแยกย้ายออกไปทำงานของตัวเอง ดูเหมือนกับว่าโอเวอร์เกียร์จะยุ่งวุ่นวายไปอีกสักพัก กริดผู้ที่ถูกทิ้งไว้ตามลำพังเผยรอยยิ้มเปี่ยมสุข ตัวเขานั้นดีใจที่ได้รู้จักคนดีๆเพิ่มขึ้นมาในชีวิต เบเกอร์และรอเอลจะเริ่มสืบหาคนที่กำลังตามล่าหัวใจ ถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นเราควรตรวจสอบว่าเจ้านี่สามารถถูกดัดแปลงโครงสร้างได้หรือเปล่า กริดวางค้อนลงชั่วคราวและเริ่มศึกษาหัวใจของราชินีเยือกแข็ง